คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เออเดี๋ยวบอกก็ได้เดี๋ยวบอก
ไม่เรื่อง
ไอ้เหี้ย
ต้มมาม่า
ผมก็สงสารน้องมันนะเว้ยอันนี้จริง
ใส่ชุดแก๊งหน่อยดิให้มันดูรู้หน่อยว่าเป็นแก๊ง
จับใจความไม่ถูกเลยนะ
ถามหน่อยในตู้เอ๋อนี่มันมีบัตรประกันใช่ไหม
มีพี่ เขาจะใส่
ไม่แต่ว่าเขาเก็บบัตรประกันไง
อะ
เขาให้มันไปเก็บบัตรประกัน
ไม่หมายถึงอ่ะ มันมีให้เบิก
มี
เขาเรียกให้
เขาจะเพิ่มตู้ที่เขาบอกอ่ะใช่เขาจะเพิ่มตู้เข้าไป ไม่รู้ว่าตู้อะไรนะ
จะคุยยังไงอะ
ๆ ก็คือจะบอกว่า <laughs> เมื่อกี้น้องมัน ไอมีทีเป็นเอ็กมาเรียกคุยใช่ไหมน้องก็บอกเขาก็บอกว่าน้องเซนโซเนี่ยมีปัญหาเขาก็เลยจะเอาหายหมดตัว เออ แล้วเราจะเอายังไงกับน้องมัน
ผมส่วนคนหนึ่งผมไม่เห็นด้วยนะที่จะเอาน้องเข้าอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะ
คือถ้ายังไงเราก็ต้องตีเขาอยู่แล้วป่ะมันมีแผลกันอยู่แล้วอ่ะ
แต่ผมมองว่า
ไม่เราจะตีเพื่อคนที่ไม่รู้จักเหรอ
เออ
ไม่หมายถึงอ่ะ
ส่วนตัวต่อให้จะตีแต่เอาน้องเขามาผมว่า ถ้าหลังจากจบจากตีอ่ะแล้วน้องเขาจะอยู่กับเราต่ออย่างนี้หรอ
ผมว่ามองมาแปลกๆเหมือนถ้าอารมณ์ตีเพราะว่าน้องหายแล้วเราไปตีกับเขาแล้ว
ไม่ก็นั่นแหละถึงจะพูดเนี้ยว่าถ้าสมมติจะโดนตีอยู่แล้วก็ไม่ต้องให้มันหายก็ได้มั้งไม่รู้ว่า
ไม่มันเป็นอาวุธที่เขาขึ้นให้ไงเขาจะเอาหายไง
ใช่มันเป็นของของเขา
ใช่เขาดันให้แล้วแบบว่าแล้วมันน้องมันออก
คือเวล3 2 อัน
คนอยู่ข้างหลังนั้นแก๊ง
อันนี้ที่เขาเล่า
ถ้าไม่แก๊งก็ออกไปก่อนครับ
ไอ
เหมือนน้องอ่ะ
คือมันเป็นอาวุธที่เขาขึ้นให้เวล3ทั้งคู่เขาเลยจะเอาคืนประมาณนั้นแหละ
ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเราไง ก็เหมือนกันแบบถ้าเราเนี่ยคนในแก๊งเรา ดันอาวุธให้เสร็จแล้วออกอ่ะ
ใช่มันจะเป็น feeling เดียวกันเลย
เออมัน feeling เดียวกันอ่ะ
คนเราคงไปกระทืบแก๊งที่กำลังจะรับเข้าด้วยซ้ำถ้าเอาจริงๆอ่ะ
มอง
ว่า feel เราคือเราเอาแน่อ่ะ ว่าทำไมคุณไม่มาถามผมก่อนอ่ะเนี่ย feel คำถามนี้แม่งจะลอยมาเลยอ่ะ อันนี้เขายังเลือกแค่แบบมาคุยอ่ะ
ดีนะที่ใครเอะใจบอกไอ้ที่เป็นเอกเก่าอะไรสักอย่างปะ
ก็ผมเนี่ยผมเป็นคนที่บอก
ผมจะไปถามเขาแล้วว่าเขาพูดแบบนี้หรือเปล่าแต่ผมแบบ จะไม่ยังไม่ได้เห็นเขาไอ้นี่ไงก็เลยจะมาถามหลังนี้นั่นแหละแล้วก็เห็นเรียกพอดีเพราะว่าก็เหมือนผมเอ๊ะตอนแรกถ้าลุงไม่พูดผมก็ไม่เอ๊ะนะผมก็เอ๊ะงงว่าเอ๊ะทำไมมาถึงออก บอกว่า
ใช่ไงกูถึงถามว่า
จุดสบายแล้วออกทำไมอะไรเงี้ยในเมื่อ
แต่ผมไม่สู้เพื่อคนไม่รู้จักนะผมบอกให้
แต่เราก็จะไม่รับเขาแล้วเพราะว่าเราจะโดนตีเพราะเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้กลัวเรื่องโดนตีแต่ผมพูดเลยว่าน้องพูดไม่ตรงพี่คิดดูแม่งจากใครอะหัวสีดำอะรู้จักกันเนาะ
มัชชา
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะไม่รับเขาแล้วอ่ะเขาก็ไม่สมควรหายเลยผมว่า
ใช่
ไม่ดิน้องไอ้เหี้ย
แต่สิ่งเราได้ไงมันไม่ใช่ของเราอ่ะน้อง
ใช่
ไม่หมายถึงถ้าเราไม่ได้จะรับเขาก็ปล่อยไปดีมันไม่ได้เกี่ยวอ่ะถ้างั้นอ่ะ
ถ้าเรา
ใช่ไง
กดเคสอะไรก็ได้
มันไม่เกี่ยวกับเราแต่เขาจะเอาหายอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ส่วนในเรื่องที่จะรับเขาเนี่ยกูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าจุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากความจริงใจไอ้เหี้ยไปบอกกับเขาอีกเรื่องมาบอกกับเราอีกเรื่องแล้วตอนถ้าเขาแม่งออกอ่ะแม่งจะเป็นฟีลลิ่งเดิมหรือเปล่า
แค่ชอบที่น้องมันแบบว่า
ที่อยากไปหาความท้าทายใหม่แล้วบอกเราไม่มีเวลาน่ะ เขาเป็นคนพูดเลยที่เป็นเอ็กบอกว่าเอาไหนมึงบอกว่ามึงไม่มีเวลาสุขภาพมึงไม่ดีอ่ะ มาอยู่ดีมึงมีไฟแบบไปเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ย อันนี้เขาพูดตรงๆเลยนะแล้วมันก็
มองเหมือนลุงโฟกนะแบบโกหกมาแต่แรกอ่ะ
โกหกมาแต่แรกเลยผมแล้วถามไอ้โบถามบอสก็ได้กูถามเลยว่ากูพูดจากใจจริงกูจริงใจเลยนะกูมาแบบ คือกูหนึ่งกูกลัวมึงเป็นหนอนมากสองคือแบบ เรื่องเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องที่แม่งมาแล้วไม่ตรงไม่ใจให้กันอ่ะ อันนี้แม่งยากมากเลยนะ
ใช่แค่ พูดไม่ตรงแล้วมาอยู่แก๊งมันก็แปลกๆ
มันจะฟีลเหมือนว่าไอ้คือสมมติว่าต่ออ่ะเรามองเรื่องอาวุธเลยสมมติรับเข้ามาสมมตินะสภาพเหมือนดาวไว้พอเจอแก๊งอะไรที่มันดีกว่าหรือมันโอเคกว่ามันก็จะเหมือนดาวไว้ครับหาข้ออ้างสุดท้ายก็ไปอยู่แก๊งอื่น
ไม่
แล้วประเด็นนะถ้ามาแก๊งเราเราต้องขึ้นอาวุธอีกนะดูทรง
ไม่พี่
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยไม่มันมาแต่ตัวนะเว้ยมึงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ใจเย็นใจเย็นนะก็คือ ตัดไปเลยเรื่อง
พอยเราคือ
เพราะเราไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยก็มาถามว่าจะเอายังไงกับน้องมันเพราะว่า
น้องมัน
ก็คือตัดเราตัดไปเลยว่าน้องมันหายก็คือของแก๊งอยู่แล้วมันคือของแก๊งอะไรถ้าเป็นผมเคยทำแบบนี้หายหมดตัวแต่แค่รู้สึกว่าสงสารเฉยๆแต่ไม่มีอะไร ก็ตัดไปอันนั้น
ไม่หรือไม่ถ้าเกิดใครอยากถ้าพี่หลำอยากได้ก็ประมาณก็ให้มันไปหายมาก่อนแล้วค่อยเข้าหรืออะไรเงี้ย
ไม่รู้กูคุยแล้วกูคุยหมดแล้ว
โดยรวม
กูคุยหมดแล้วว่า เขาบอกเลยว่าไอคนที่ชื่อเซนโซอยู่แก๊งไหนเขาก็ทืบแก๊งนั้นสุด เขาบอกแล้วการันตีเลยไอเรื่องส้นตีนกูถึงว่ากูไม่ได้กลัวแต่แค่ว่า
มึงโดนแน่
มันจะเป็นเรื่องจากคนอื่นมาเนี่ยมึงจะโอเคกันใช่ไหม
ใช่คือถ้าเข้าแก๊งปั๊บคือโดนเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องจากคนอื่นนะอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะไม่ใช่เรื่องจากเรา
ก็คือหมายความว่าคือถ้าปล่อย เขาหายก็เท่ากับไม่ต้องรับเลยถูกไหมอันนี้
หมายถึงว่าสมมติถ้ามึงหาย
พอยมันก็มีอยู่แค่นี้
ใช่
มึงหายก็มีต่อแค่นั้นแหละอยู่แก๊งไหนก็คือตี
ก็คือแบบที่พี่อารมณ์พูดถูกไหม
ใช่ก็ถึงบอกไงว่าถ้าจะรับเขาอ่ะก็ไม่ต้องยอมให้มันหายก็ได้ไหม
ก็ต้องเอาเขาเข้ามาเลย
หมายถึงถ้าจะรับอะถ้าจะรับนะแต่ถ้าจะไม่รับอะก็ปล่อยไปแต่ถ้าจะรับอะก็ไม่ต้องให้หายก็ได้ไหมเพราะว่ายังไงก็ตีอยู่แล้ว
แค่เราไม่ตรงผมก็ไม่เอานะ
แต่ที่พอยลุงอยากให้ฟังก็คือพอยลุงเขาบอกว่า คือมาพูดกับเราอีกอย่างหนึ่งพูดไม่หมดอะไรประมาณนี้
ใช่เหมือนพี่กำลังจะช่วยข้าศึก
พอยลุงอะ
ให้แม่งเติบโตไปอยู่ที่อื่นต่ออะ
คือ
อันนี้คือ point หลัก
อันนี้คือตัดไปก่อนเรื่องหายไม่หายคือช่างน้องมัน เพราะว่าน้องมัน ทำตัวน้องมันเองเออปล่อยมันแต่ พอยต์อยู่ที่ว่า เราแค่บอกน้องกันบางทีน้องมันอาจจะมาคุกคีกับเราคุ้นชินกับเรา แล้วเราก็จะสนิทมากกว่านี้ หรือว่านั่นนี่ให้น้องโดยที่ให้น้องมันดันด้วยตัวเอง เพราะว่า เราก็ไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในการดันอาวุธของน้องมันเลย ให้น้องมันทำด้วยตัวเองของมันไป เออ หรือว่าถ้าน้องมันอยากกลับมาหรือว่าถ้าน้องมันอยากมาอยู่จริงๆเดี๋ยวน้องมันก็ มีแสงที่เราเห็นของน้องมันเองอ่ะอาจจะไปเปรียบเทียบเหมือนกรณีไอเลสเนี่ยไอเลสที่มีเพื่อนด่าเราเนี่ย ตอนแรกเราก็จะไม่เอาเข้าถูกไหมเราก็มองมันแปลกถูกป่ะเราจะเอาว่าเป็นหนอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมจำได้ไหมตอนนั้นอ่ะ เหลือแค่บทพิสูจน์น้องมันแล้วแหละ ถ้าน้องมันอยากมาจริงๆให้น้องมันทำแต่ถ้าน้องหมดไฟ เราก็แค่ปล่อยมันไป เราไม่ได้เสียอะไรเลย อยู่ที่น้องมันอ่ะ เราอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้า แล้วก็ ความกระตือรือร้นของน้องมันว่าน้องมันจะอยากอยู่มากแค่ไหน เออ เพราะว่าน้องมันพูดแล้วว่าน้องมันจะหมดไฟเนี่ย ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าไฟมันจะอยู่หรือเปล่า ถ้าอาวุธสามมันหายแล้วเนี่ย ถ้ามันยังอยู่แสดงว่ามันใจกับเราอยู่ แล้วอีกอย่างคือถ้ามันจะออกไปแก๊งไหนก็ช่างน้องมันไป มันไม่ได้แบบมีผลอะไรกับเรา เราก็แค่แบบมีคนหาใหม่อะไรอยู่ดี เออ
BM มันหายด้วยปะ
ไม่หายไม่หายมันหรอกเออว่ะเรื่อง BM เขายังไม่ได้พูดเลยนะ
ไม่บีเอ็มนะส่วนตัว
แก๊งเขาหรือเปล่า
กุญแจรถ
เขาบอกของครอบครัวไม่ใช่หรอ
BM มันเป็นของเขาเองกับครอบครัวที่ช่วยกัน
อ๋อ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใครไอ้เหี้ยเขาไม่ได้บอกเนาะเขาบอกได้ครอบครัวไอ้สัตว์
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเซต้าก็รอดูน้องมันว่าน้องมันจะขนาดไหนให้ใจเราขนาดไหน เราก็อย่าเพิ่งไปอคติน้องมันวางไว้ก่อนเรื่องต่างๆนานา เออ ดูรอดูพิสูจน์อะรอพิสูจน์ดีกว่าเออผมก็คิดเหมือนกันผมก็มันก็เคยมีหนอนนะถ้าพูดตรงๆมีหนอนในแก๊ง แต่ผมก็แบบก็อยากดูอะอยากดูคนอะอยากดูใจคนอะว่ามันจะขนาดไหน เออ ซึ่งเราเคยให้โอกาส
พูดถึงผมยังไม่เคยเจอเลย
ไม่บอส
เมื่อกี้ไง
ถ้าน้องมันมีไฟแล้วภาพเดิมอะ
ไม่เราเพิ่งเจอกันวันแรกด้วยมั้ง
ออกแบบเหมือนที่เป็นเอ็กอะ
อ้าวเราก็ไม่ได้
มันหายไหม
เราก็ไม่ได้เสียอะไรนี่ถูกไหมอ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะน้องเข้ามาส่งเงินให้เราช่วยเราช่วยทุกๆคนเนี่ย ออกไม่ออกก็อยู่ที่ตัวน้องมันปะสุดท้ายอะ เอาใครเข้ามาสุดท้ายมันก็ออกอยู่ดี ไม่ใช่ว่าเรื่องในเกมอาจจะเป็นเรื่องข้างนอกมันก็ออกอยู่ดีถูกไหมล่ะ
อืม
มันไม่มีใครจะอยู่กับเราไปตลอดเวลาแบบตลอดหรอกสำหรับที่คิดนะ ในมุมมองของแบบ หลายๆอย่าง ก็นั่นแหละเราเคยให้โอกาสแล้วอย่างไอเลสเนี่ยกูให้โอกาสนะเว้ยตอนแรกจะไม่เอาแล้วตอนแรกก็บอกว่าไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนด่าขนาดนี้ เออแต่ก็ให้โอกาสมัน มันก็พิสูจน์ตัวเองมาถึงกี่เดือน กี่ปีเออก็เดินทางมาขนาดนี้ก็ถือว่าใจอยู่นะ
พี่เพิ่งซื้อมา450,000โรดี้
ใช่เหรอ
ถ้าผมเข้าใจบอลนะว่าถ้าเป็น feeling ถ้าน้องมันพยายามให้เห็นจริงๆอ่ะ
ใช่
ผมก็ไม่ว่าหรอกก็คือเข้าใจได้แต่ว่าถ้ามาเป็นตอนนี้แบบว่าในกรณีที่เราไปปกป้องมันก่อนผมว่าไม่เห็นด้วยเฉย
ไม่หรอกผมก็ไม่เหมือนกันเขาเป็นใครไม่รู้ก็จะ นี่ก็ไม่หรอก
ถ้าเป็นคนเก่าเราแล้วโดนอย่างเงี้ยผมช่วยอยู่ แบบเออเฮียมันก็คือเพื่อนเราพี่พวกพ้องเราแต่อันนี้มันยังไม่ได้แบบ พิสูจน์อะไรให้เราเห็นเลยว่ามันรักเรามากแค่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ก็นั่นแหละก็สิ่งที่เรียกมาคุยไม่ใช่อะไรว่าเออจะเอายังไงอยากรู้มุมมองของทุกๆคน ว่ามันจะยังไง เออ ตามนั้นแหละ
ก็นั่นแหละครับผมว่ารอดูเขาก่อนก็ได้จริงๆอ่ะ
รอดูน้องมันแหละ น้องมันจะขนาดไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าเขาจะเป็นยังไงเหมือนกัน
ใช่เผื่อถ้าอาวุธหายอยู่ที่เขาว่าไฟมาจริงหรือไม่มาแค่นั้นเองใช่ไหม
หรือเราลองสักยกใหญ่ไหมล่ะคือถ้าเกิดเขาแตก เราก็จะขึ้น
พี่ซื้อ
เราก็จะขึ้นข้างบนแต่ถ้าเกิดเราแตกเราก็ไม่ต้องรับน้องเข้ามา
หมายถึงว่าแตกก็ขึ้นข้างบนคืออะไรวะ
คือถ้าเกิด
ตอนนี้น้องมันน่าจะไปหายไม่กี่วันแน่
ถ้าเกิดเราชนะใช่ไหมถ้าเกิดเราชนะไง เราก็ตีให้เขาแตก แล้วเรา แล้วทีนี้เขาก็จะไม่มีอะไรมาตีเราแล้ว อย่างที่สองคือถ้า เราแพ้จนเราแตก เราก็ไม่ต้องรับน้องเข้ามาเพราะมันไม่เหลือแก๊งเราแล้ว
แต่มันจะมีอย่างหนึ่งนะถ้าสมมติว่า
สาระ
แต่ถ้าสมมติว่าป้าอยากเล่นจริงๆนะกับพี่โรนอยากเล่น
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ